สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เป็นเรื่องราวของอุบาสิกาท่านหนึ่ง ผู้ซึ่งได้รับการเคารพนับถือไม่แพ้พระเกจิอาจารย์ดังทั้งหลาย ท่านคือ คุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม หญิงผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรมและเมตตา ผู้สร้างตำนานพระพุทโธน้อย พระเครื่องอันศักดิ์สิทธิ์ที่เลื่อมลือไปทั่วทั้งแผ่นดิน ว่ากันว่าหากมุ่งหวังสิ่งใดก็จะสำเร็จสมความตั้งใจ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง เจริญด้วยเมตตาบารมี โชคลาภและการค้าขายที่รุ่งเรือง คุณแม่บุญเรือนมิใช่เพียงแค่ผู้หญิงธรรมดา แต่เป็นอุบาสิกาผู้เปี่ยมด้วยศรัทธาในพระพุทธศาสนา คุณแม่รักการทำบุญ รักการฟังธรรม และปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง จนในที่สุดท่านได้บรรลุธรรม แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ประจักษ์แก่สายตา อันว่าปาฏิหาริย์สำหรับคนทั่วไปอาจดูเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่สำหรับผู้เพียรฝึกจิตจนหลุดพ้นจากบ่วงกิเลสแล้ว นั่นคือสิ่งธรรมดาที่สามารถเกิดขึ้นได้จริง ด้วยพลังแห่งสมาธิ ด้วยพลังจิตอันมหัศจรรย์ จึงบังเกิดเรื่องเล่ามากมายจากคนเก่าแก่และผู้ประสบเหตุด้วยตนเอง ย้อนกลับไปปีพุทธศักราช 2470 คุณแม่บุญเรือนได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมที่วัดสัมพันธวงศ์เป็นเวลา 90 วัน นุ่งขาวห่มขาว ถือศีลแปด นั่งภาวนา เจริญวิปัสสนา จนกระทั่งล่วงเข้าวันที่ 89 คุณแม่ท่านยังไม่พบแสงแห่งธรรม ความท้อใจจึงเกิดขึ้น และตัดสินใจกลับบ้านที่ปทุมวัน ในคืนนั้นเอง หลังจากสนทนากับสามีสิบตำรวจโทจ้อย และขอให้เขาถือศีลแปดเช่นกัน ขณะทุกคนหลับไหล คุณแม่บุญเรือนจึงเข้าห้องพระ นุ่งขาวห่มขาว ตั้งจิตแน่วแน่ เวลาตี 2บังเกิดอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก คล้ายกำลังจะสิ้นชีวิต แต่แล้วคุณแม่บุญเรือนตั้งสติแน่วแน่ กล่าวกับตนเองว่า ถ้าจะตายก็ขอให้ตายในคืนนี้ แม้ยังไม่บรรลุธรรม ก็ขอให้จบสิ้นเวรกรรมณบัดนี้ ทันใดนั้นเอง อาการทุกข์ทรมานทั้งปวงกลับหายไปสิ้น ร่างกายและจิตใจกลับสว่างไสว ดุจแสงแห่งธรรมที่ส่องประกายไปทั่วทุกทิศ คุณแม่บุญเรือนบรรลุอภิญญาถึง5อย่าง มีพระธรรมเข้าประทับ เมื่อต้องการรู้อะไรก็สามารถรู้ได้ดั่งใจนึก และนี่เองคือการก้าวสู่พลังอันศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนต่างเรียกว่าอิทธิปาฏิหาริย์ จากที่คุณแม่บุญเรือนบรรลุธรรมแล้ว คุณแม่ยังคงนั่งกรรมฐานต่อเนื่อง จนกระทั่งใกล้รุ่งเช้า ในขณะนั้นเอง จิตได้หวนคิดถึงวัดสัมพันธวงศ์สถานที่ที่เคยบำเพ็ญธรรมอยู่เสมอ คุณแม่จึงตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ข้าได้เข้าไปนั่งในศาลาวัดสัมพันธวงศ์เถิด เมื่อสิ้นคำอธิษฐาน หลับตาลง คล้ายศีรษะหกกลับไปเบื้องหน้าราวกับตีลังกา พอลืมตาขึ้นอีกครั้ง คุณแม่ก็พบว่าตัวเองได้มานั่งอยู่ในศาลาของวัดสัมพันธวงศ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งที่บ้านพักตำรวจปทุมวันอยู่ไกลจากวัดไม่น้อย และยิ่งไปกว่านั้น ประตูศาลายังถูกปิดกุญแจแน่นหนา คุณแม่บุญเรือนจึงได้ร้องเรียกให้พระและสามเณรซึ่งอยู่ในบริเวณนั้น ช่วยไขกุญแจเปิดประตูให้ การล่องหนหายตัวจากสถานที่หนึ่งไปยังสถานที่อีกแห่งหนึ่ง เป็นผลจากการปฏิบัติทางจิตจนได้อภิญญา และเมื่อข่าวแพร่ออกไป บรรดาพระเณร อุบาสก อุบาสิกา ต่างก็แตกตื่น เป็นที่โจทย์ขานไปทั่ววัดถึงอิทธิปาฏิหาริย์ครั้งนี้ ข่าวนี้ไปถึงหูพระรัชมงคลมุนี เจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์และเป็นอาจารย์ผู้สอนกรรมฐานของคุณแม่บุญเรือนเอง ท่านจึงให้เชิญคุณแม่บุญเรือนมาสอบถาม และขอให้ท่านแสดงปาฏิหาริย์อีกครั้ง ซึ่งคุณแม่บุญเรือนก็ตอบตกลง คืนนั้นศาลาวัดสัมพันธวงศ์ถูกปิดตาย แม่ชีทั้งหลายร่วมเป็นพยาน ประตูหน้าต่างลงกลอนแน่นหนา ถึงกับมียามเฝ้าทุกด้าน เดินตรวจตรารอบวัดทั้งคืน ชนิดแม้แต่มดแมงสักตัวก็แทบจะไม่รอดพ้นสายตา ส่วนคุณแม่บุญเรือนอยู่ที่บ้านพักตำรวจปทุมวัน นั่งเจริญกรรมฐานตามปกติ จนเมื่อใกล้รุ่งก็อธิษฐานให้จิตล่องไปยังศาลา ทันใดนั่นเอง พอลืมตาขึ้น ร่างของคุณแม่ก็มาปรากฏอยู่ในศาลาอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ต้องตีลังกา ไม่ต้องเคลื่อนไหวใด ๆ เป็นการหายวับแล้วโผล่มาอย่างสมบูรณ์ชัดเจน สิ่งแรกที่คุณแม่ได้ยินคือเสียงสนทนาของเหล่าอุบาสิกาที่รอคอย บางคนพูดว่า ไกลสว่างแล้ว น่ากลัวไม่มาแล้วกระมัง อีกคนก็ว่า ไม่มาก็ดี ถ้ามาฉันจะไปขอเป็นลูกศิษย์เสียเลย คุณแม่บุญเรือนจึงเปล่งวาจาออกมาดังๆ เอาใครอยากเป็นลูกศิษย์ฉัน เชิญทางนี้ ฉันมาแล้ว เสียงนั้นทำให้ผู้คนทั้งศาลาต่างขนลุกซู่ เพราะสิ่งที่เห็นคือปาฏิหาริย์หายตัวเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาอย่างไม่อาจปฏิเสธได้เลย ต่อจากนั้นคุณแม่บุญเรือนยังได้อธิษฐานหายตัวไปยังเขาวงพระจันทร์จังหวัดลพบุรี เพื่อพบกับพระผู้วิเศษ และได้รับพระธาตุหนึ่งองค์กลับมาเป็นพยาน ซึ่งยังของกำอยู่ในมือของท่าน เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหาใช่ความฝันไม่ นั่นคือเรื่องราวของคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม มิใช่เพียงแค่ตำนานปาฏิหาริย์ แต่เป็นสิ่งยืนยันว่า พลังแห่งสมาธิและจิตที่บริสุทธิ์ สามารถนำพาไปสู่สิ่งที่เกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะทำได้ นี่คือเหตุการณ์ที่เล่าสืบต่อกันมา เรื่องราวของอุบาสิกาผู้ศรัทธา ผู้ทุ่มเทชีวิตเพื่อธรรม และสร้างปาฏิหาริย์ให้โลกได้จารึก เรื่องราวของคุณแม่บุญเรือนยังไม่จบเพียงเท่านี้ โปรดติดตามในตอนต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ หากท่านศรัทธาในเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสืบต่อการเล่าเรื่องแห่งธรรม สวัสดีครับ